ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงการระบาย BEARHOUSE 49 นะฮะช่วงการระบายทำไมดูแปลกๆไปทุกคนไม่ต้องสงสัยนะฮะทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไปหมดทุกอย่าง
49 สาขาเปลี่ยนไปขนาดนี้
เปลี่ยนไปขนาดนี้เลย
แล้วเราเปลี่ยนไปไหม
ดูเปลี่ยนไปไหมทุกคน
ปกติ
อันนี้คือปกติเหรอ
ใช่
สาขาที่ 49 แล้วตีมสีเราสีอะไร
สีเขียว
เขียวอะไรเขียวอ่อนเขียวเข้มเขียวมะพร้าว
ตามลูกโป่งเลยลูกโป่งคือเขียวอะไร
หวายค่ะ
ใส่เสื้อสีเขียวอะไร
เขียวใบตอง
เขียวใบตองเป็นแบบไหน
ใบตองอ่อน
ใบตองอ่อนด้วย
เขียวน้ำทะเล
ทะเลไหนก่อนสมุยสมุยโอเค
อันนี้เราอยู่จังหวัดอะไร
เขียวน้ำทะเล
ไม่เหมือนกันตรงไหนเอาปากกามา
เขียวน้ำทะเล
เขียวอะไรเขียวอะทะเลเขียวแต่สีเขียวอะไรวันนี้
เขียวขี้ม้าทำไม
นี่มาแบบไหน
ขี้ม้าสด
อันนี้เขียวไหนคะ
นี่ค่ะอันนี้สีเขียวค่ะ ทั้งตู้มีเขียวเท่านี้นะคะจริงๆเขียวที่ใจค่ะ
แล้วอันนี้คือเขียว โอ้ยเขียวที่ใจ
ใจด้วย
เขียวอันนี้เขียวเหนียวซับแล้วกัน
ธีมสีเขียว เขียวโทนเลมอนเลมอนเนดเสื้อตัวนี้เป็นสีเหลืองเขียวนีออน
เห็นไหม
สีเหลืองไม่ใช่หรอ
เขียวนีออน
เราคิดว่าทีมงานเรามีปัญหาเรื่องการดูสีเสื้อเรามาดูกันว่าสาขาหน้าทีมงานเราจะมีปัญหานี้อีกไหมให้ทายว่าสาขาหน้าจะสีอะไรเราติดตามค่ะทุกคน